เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 19 สิงหาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงเช้าของวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ อะไรยังไงสื่อลูกหนังจีนเปิดโฉมสังเวียนแข้งสุดอลังการทีมชาติจีนใช้รับมือกับทางทีมชาติไทยนะโดยกันนี้สื่อฟุตบอลจีนรายงานข่าวนะว่าสมาพันธ์ฟุตบอลจีนเคาะแล้วสนามที่จะใช้รับมือทีมชาติไทยในการแข่งขันศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโดยจะใช้สนามฟุตบอลที่ไร้ลู่วิ่งชื่อว่า CR International Football Center สนามแห่งนี้มีความจุมากถึง 60,000 ที่นั่งและสนามแห่งนี้ตั้งอยู่ที่เมืองซีอานมณฑลซานชีประเทศจีนนะ จะเป็นรังเหย้าของทีมชาติจีนจะใช้รับมือคู่แข่งในการแข่งขันฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกที่จะพบกับทางทีมชาติไทย สิงคโปร์และก็เกาหลีใต้ในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยกันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับเอายังไงสุดยอดพลิกเลยนะอินโดนีเซียแชมป์ซีเกมพลิกพ่ายคู่แข่งประเดิมศึกU23 ปีชิงแชมป์อาเซียนอีกคู่ลาวฟิลิปปินส์บทกันหนักเลยทีเดียวโดยงานนี้นะครับผมสุดพลิกโผเมื่อทางอินโดนีเซียนะฮะ แชมป์ซีเกมพลิกพ่ายคู่แข่งในครั้งนี้ซึ่งเป็นการแข่งขัน AFF U23 ปีแชมเปี้ยนชิพ 2023 ประเดิมนัดแรกอีก 2 กลุ่ม ปรากฏว่ากรุ๊ป B สถานการณ์สุดพลิกนะฮะเมื่อทางอินโดนีเซียU23 ปีดีกรีแชมป์ซีเกมพลิกพ่ายกับทางมาเลเซียไปถึง 1-2 ส่วนอีกคู่กลุ่ม C ทีมชาติสปป.ลาวบทสนุกมันเหมือนเดิมกับฟิลิปปินส์ไป 2-2 สรุปตารางคะแนนกรุ๊ป A B และก็ C หลังจบเกมการแข่งขันโดยกันนี้กรุ๊ป A นั้นอันดับ 1 เป็นของกัมพูชาแข่งไปทั้งหมด 1 นัดมี 3 แต้มอันดับ 2 ไทยแข่งไปทั้งหมด 1 นัดมี 3 แต้มอันดับ 3 พม่าแข่งทั้งหมด 1 นัดมี 1 แต้มอันดับ 4 เป็นของบรูไนแข่ง 1 นัดมี 1 แต้ม กรุ๊ป B ก็จะเป็นมาเลเซียมีแข่ง 1 นัดมี 3 แต้มติมอร์เลสเต้ยังไม่แข่งและก็ทางอินโดนีเซียแข่ง 1 นัดมี 0 แต้มส่วนกรุ๊ป C นั้นก็จะเป็นทีมชาติลาวแข่ง 1 นัดมี 1 แต้ม อันดับ 2 เป็นฟิลิปปินส์แข่ง 1 นัดมี 1 แต้มและก็อันดับ 3 เป็นเวียดนามยังไม่แข่งในครั้งนี้เช่นเดียวกันครับแต่ผมเป็นได้ว่างานนี้ของแข็งนะฮะก็โดน เตะตกไปอยู่อันดับสุดท้ายของตารางคะแนนกรุ๊ป B ไปเป็นที่เรียบร้อยก็ต้องมาดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไรตัวเต็งโดนซะแล้ว เรามาดูประเด็นข่าวจอบานกันครับเอาได้ยังไงเอเชียสะเทือนยุโรปลีกซาอุดิอาระเบียเดินหน้าเจรจาเข้าร่วมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ โดยงานนี้นะฮะทางกลายเป็นข่าวใหญ่สะเทือนเอเชียเมื่อทางสมาคมฟุตบอลซาอุดิอาระเบียเดินหน้าเตรียมแผนเจรจาสมาพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือว่ายูฟ่าเพื่อจะให้ทีมจากลีกซาอุดิอาระเบียเข้าร่วมการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรายการถ้วยใหญ่ของยุโรปการันโชอีฟินันซ่าสื่อชั้นนำในอิตาลีระบุเลยนะว่าสมาพันธ์ฟุตบอลซาอุดิอาระเบียนั้นได้มีการพูดคุยกับยูฟ่าอย่างต่อเนื่องเพื่อแสดงความต้องการจะไปเล่นในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยจะเริ่มในปี 2025 โดยปัจจุบันลีกซาอุดิอาระเบียนั้นหรือว่าซาอุดิโปรเฟชชั่นแนลลีกมีผู้เล่นชั้นนำระดับโลกมากมายเดินหน้าย้ายมาค้าแข้งจำนวนมากนำทัพมาโดยคริสเตียโน โรนัลโด คาริมเบนเซม่ากระทั่งล่าสุดเนย์ม่าเปิดตัวร่วมทีมอัลฮิลาลในครั้งนี้ซึ่งนั่นทำให้ทางสมาพันธ์ฟุตบอลซาอุดิอาระเบียนะฮะต้องการจะยกระดับทีมในลีกซาอุดิอาระเบียมากยิ่งขึ้นไปอีกโดยการส่งเรื่องไปยังยูฟ่าเพื่อจะขอเข้าร่วมการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรายการ 2024 โดยปัจจุบันทีมจากทางลีกซาอุดิอาระเบียนั้นกลายเป็นทีมเต็งแชมป์ของ AFC แชมเปี้ยนลีกรายการถ้วยใหญ่สุดของเอเชียในครั้งนี้ไปแล้วเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมานกันครับเอาได้ยังไงอัลนาเซอร์จัดชุดใหญ่โรนัลโด comeback สุดท้ายพ่ายคู่แข่งไปคาบ้าน 0-2 เลยนะโดยการนี้อัลนาเซอร์จัดชุดใหญ่โรนัลโด comeback เมื่อทางคริสเตียโน โรนัลโดนำทีมอัลนาเซอร์เปิดบ้านรับการมาเยือนของอันตาบูนโดยการแข่งขันซาอุดิโปรเฟชชั่นแนลลีกลีกสูงสุดของทางซาอุดิอาระเบียนัดที่ 2 ฤดูกาล 2023 ผลปรากฏว่าอัลนาเซอร์ต้นสังกัดของคริสเตียโน โรนัลโดพ่ายคาบ้านให้กับทางอันตาบูนไป 0-2 โดยทีมเยือนอันตาบูนเนี่ยได้ประตูจากทางบราเอนเดตาวันบา 0-1 แล้วก็อาเมดซาเรบาฮูซายาน 0-2 โดยเกมนี้อัลนาเซอร์จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบคริสเตียโน โรนัลโด แล้วก็ซาดิโอมาเน่ลงยืนเป็นตัวจริงในครั้งนี้คู่กันเลยนะผมเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าสงสัยจะหมดแรงนะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับเอาได้ยังไงเงินเดือน 1 เดือนเนย์ม่าร์ทำอะไรได้บ้างในฟุตบอลไทยลีก โดยสโมสรฟุตบอลอัลฮิลาลของซาอุดิอาระเบียทุ่มเงินมหาศาลในการคว้าตัวเนย์ม่าร์ยอดดาวเตะทีมชาติบราซิลเข้ามาสู่ทีมเพื่อจะได้ล่าความสำเร็จและก็วางแผนร่วมกันยกระดับลีกฟุตบอลในประเทศของซาอุดิอาระเบีย โดยก็กันว่าหากว่าเนย์ม่าร์อยู่ครบสัญญา 2 ปี จะได้รับเงินสูงถึง 11,604 ล้านบาท ซึ่งจะรับค่าเหนื่อยต่อปีอยู่ที่ประมาณ 5,802 ล้านบาท หากจะมองถึงตัวเลขต่อเดือนของแข้งทีมชาติบราซิลรายนี้ ก็มีมูลค่าอยู่สูงไม่น้อย เพราะจะรับอยู่ที่ 164 ล้านบาท หากลองคิดเล่นๆนะว่าเงินเดือน 1 เดือนของเนย์ม่าร์ในสโมสรอัลฮิลาลนำมาบูรณาการฟุตบอลไทยลีก1ในยุคที่ขาดผู้เล่นถือลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดจนบรรดาสโมสรต้องดึงไปบริหารจัดการเอง สามารถใช้สอยอะไรได้บ้าง เริ่มไปที่เงินรางวัลแชมป์ไทยลีก 10 ล้านบาท 46 ฤดูกาล ค่าจัดการและก็ถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีก 343.3 ล้านบาท ต่อฤดูกาล ประมูลสู้ลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีก และก็ซื้อแพ็กเกจดูบอลไทยลีกแบบรายปี 500 บาท จำนวน 928,000 โค้ด ซื้อแพ็กเกจดูบอลไทยลีกแบบรายเดือน 59 บาท จำนวน 7,864,406 โค้ด จ่ายค่าตัวนักเตะไทย ที่มีสถิติในการซื้อขายแพงที่สุดในไทยลีก 70 ล้านบาท คือ 6.6 ดิว จ่ายค่าบรรยายเกมฟุตบอลไทยลีก 2,500 บาท คูณ 2 คน ต่อเกมนะฮะ ก็คือ 92,800 เกม และก็จ่ายค่าลิขสิทธิ์สนับสนุนทีมไทยลีก 1 เพิ่มทีมละ 20 ล้านบาท จำนวน 23 ทีมได้เลยนะ โอ้โหนะฮะ ค่าตัวของเนย์ม่าร์ที่ย้ายไปที่อัลฮิลาลในครั้งนี้ ถือว่าเรียกว่ากับบอลไทยลีกเนี่ย ต่างกันสุดๆเลยทีเดียว ตลอดดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าไทยจะมีโอกาสแบบนี้กับเขาบ้างไหม นักเตะไทยของเรา เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ เอาเรื่องงานโค้ชธงพร้อมให้บีจีปทุมพิจารณาอนาคตของตน หลังเสมอ 2 นัดติดในศึกไทยลีก โดยงานนี้โค้ชธงธงชัยสุโกกี หัวหน้าผู้ฝึกสอนบีจีปทุมเปิดใจ หลังทีมเปิดบ้านเสมอพีทีประจวบ FC ในศึกไทยลีก 1 นัดล่าสุดในครั้งนี้ โดยการนี้ความเคลื่อนไหวของจากทางบีจีปทุมเปิดบ้านเสมอพีทีประจวบ FC ไป 0-0 ในศึกไทยลีก 1 เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาทำให้ทางบีจีเก็บได้เพียงแค่ 2 แต้มจากทั้งหมด 2 นัดที่ลงสนามในฤดูกาลนี้ทำให้แฟนบอลหลายคนตั้งคำถามเกี่ยวกับผลงานที่ไม่ค่อยดีของทางทีมสักเท่าไหร่นักล่าสุดทางโค้ชธงได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมนะว่าก็แน่นอนครับแฟนบอลมีสิทธิ์ตั้งคำถามและสงสัยในเรื่องของการทำงานเป็นธรรมดาซึ่งผมเองก็ต้องยอมรับว่าผลการแข่งขัน 2 เกมสำหรับทีมใหญ่อย่าง BG เนี่ย 2 แต้มมันถือว่าไม่ตรงตามที่ต้องการไม่ตรงตามที่ตั้งเป้าเอาไว้อยู่แล้วหลังจากนี้ไปผมก็จะทำงานให้หนักขึ้นก็อย่างที่บอกไปครับผมพร้อมช่วยทีมเสมอแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ทีมมีความรู้สึกว่าผมไม่เหมาะสมอันนั้นผมน้อมรับอย่างแน่นอนครับแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร อนาคตของโค้ชธงธงชัยสุโกกี เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ เอาเรื่องยังไงยังคงมีหวังอยู่นะบอลคนตาบอดไทยลุ้นโค่นอิตาลีพลิกสถานการณ์เข้ารอบในครั้งนี้ โดยกันนี้ทีมฟุตบอลคนตาบอดไทยรอลุ้นนัดสุดท้ายต้องชนะอิตาลีเพื่อจะหาโอกาสในการเข้ารอบฟุตบอลคนตาบอดชิงแชมป์โลก 2023 หรือว่า IBSA World Game รายการนี้คัด 3 ทีมไปแข่งขันพาราลิมปิกเกม 2024 ที่ประเทศฝรั่งเศส โดยการแข่งขันจัดที่เมืองเบอร์มิงแฮมประเทศอังกฤษกลุ่ม A ไทยนั้นลงสนามนัดที่ 2 เมื่อคืนวันที่ 17 สิงหาคม พบญี่ปุ่น ปรากฏว่างานนี้นักเตะซามูไรเฉือนชนะไทยไป 1-0 โดยการแข่งขันจัดที่เมืองเบอร์มิงแฮมประเทศอังกฤษกลุ่ม A ไทยลงสนามนัดที่ 2 เมื่อคืนวันที่ 17 สิงหาคม พบญี่ปุ่นนั้น ปรากฏนะว่านักเตะซามูไรเฉือนชนะไป 1-0 ในครั้งนี้ ซึ่งสรุปผลตารางคะแนนกลุ่มนี้ อิตาลีกับญี่ปุ่น 4 แต้ม ผลต่างประตูได้เสียบวก 1 ตุรกีกับไทย 1 แต้ม ผลต่างประตูได้เสียลบ 1 โดยทีมไทยยังต้องมีลุ้นเข้ารอบแต่ว่าเกมสุดท้าย วันที่ 19 สิงหาคม เวลา 20:30 น.ต้องชนะอิตาลีให้จงได้อย่างน้อย 2 ประตู จึงจะมีโอกาสชนะในครั้งนี้นั่นเองนะ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อน ข่าวฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ 19 สิงหาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ